สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นปืนพ่นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีที่สุดในร้านเลย นะครับ เจ้า Redline นะครับ ตัว EZ ห้าสิบ ตัวนี้นะครับ ปรับกระแสไฟได้ เค วี แค่ ห้าสิบ แต่ว่าประสิทธิภาพมันโคตรดี ข้อดีของมันเนี่ยก็คือเปลี่ยนสี ได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นกระปุกที่ปืนนะครับ การล้างสีเปลี่ยนสีมันก็จะไวนะครับ แล้วก็กระปุกค่อนข้างถูกไม่แพงใบละสามร้อยห้าสิบนะครับอ่าสำหรับลูกค้าบางคนแบบเปลี่ยนสีไวเป่าปุ๊บเปลี่ยนปั๊บเลยนะครับ ก็เปลี่ยนกระปุกเอาก็ง่ายนะครับอ่ามาดูว่ามีอะไรให้บ้างนะครับ ชุดหนึ่งของเราจะมีตัวปืน Redline นะครับ ที่เป็นสีแดงนะครับอ่ากระปุกหนึ่งใบนะครับอะแดปเตอร์หนึ่งตัวนะครับอ่าชุด ของเราจะมีตัวปรับลมให้ด้วยนะครับ พร้อมสายตัว fitting ให้พร้อมถึงปืนเลยนะครับอ่าแล้วมาดูนะครับ ตัวปืนมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวปรับลม นะครับ ปรับลมที่เข้าเครื่องนะครับอ่าและปรับการเปิดของสีนะครับ ก็คือว่าเราพ่นออกไปเนี่ยถ้าอยากจะให้สีออกเยอะเราก็ปรับตัวนี้นะครับ ให้มันออกเยอะส่วนตัวนี้เป็นกระแสไฟนะครับ เป็นการยึดเกาะนะครับอ่าหนึ่งถึงห้าสิบนะครับเราก็ปรับเอานะครับ แล้วแต่เราอ่าตัวนี้ข้อดีของมันคือเปลี่ยนเร็ว แต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยก็คือมันจะหนักมือหน่อยนะครับเพราะสีมันจะอยู่ที่มือเรา มันจะหนักหน่อยนะครับ แล้วก็แต่ปริมาณสีใส่ได้เยอะนะอันนี้ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวจะลองพ่นให้ดูนะครับ ว่าประสิทธิภาพการพ่นเป็นยังไง อ่า นะฮะเริ่มต้นนะครับ เราปรับเราหมุนถ้าหมุนสวนเข็มนาฬิกาเนี่ยนะครับ มันก็คือเป็นการ ที่สีเนี่ยออกน้อยสุดนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากให้มากเนี่ยเราปรับปรับไปทางเข็มนาฬิกาเลยนะครับ ปรับไปทางเข็มนาฬิกาเนี่ย มันก็จะออกมากนะครับ ส่วนบาร์ลมที่เราใช้เนี่ย ผมใช้อยู่เนี่ยไม่ถึงสองบาร์เลยนะครับ เบาๆนะครับ เบาๆ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่า อันนี้ผมเปิดเบาๆสุดเลยนะ อ่านี่พ่นเบาๆสุดเลยนะ ค่อยๆค่อยๆนะครับค่อยๆแต่ถ้าเกิดเราออกออกน้อยเราเปิดเปิดเพิ่มเลยอ่าเราเปิดเพิ่มเลย อ่าเปิดเพิ่ม เปิดสีเพิ่ม อ่า เราไปเป็นแบบพ่นเรื่อยๆนะครับอ่า นะค่อยๆเกาะค่อยๆเกาะค่อยๆเกาะ ดูละอองที่ออกมาเนียนๆค่อยๆเรื่อยๆ การเกาะของมันก็ดีนะครับค่อยๆ นะ อ่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวเต็มอ่าเรียบร้อย ครับอ่านะเต็มละ ค่อยๆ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  อ่าเรียบร้อย นะฮะเป็นปืนที่มีประสิทธิภาพอีกตัวหนึ่งสำหรับลูกค้าที่กำลังเริ่มต้น ทำงานสี powder coat นะครับ Redline EZ ห้าสิบ นะครับ ราคาหมื่นต้นๆนะครับ พร้อมตัวปรับและอะแดปเตอร์ให้ครบชุดเลยนะครับพ่นง่ายเปลี่ยนสีไวนะครับ ครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อทักเข้ามาใน Facebook ผมได้เลยนะครับ หรือว่าทางเพจ Freestyle Powder Coating นะครับ ร้านค้าใน Shopee Lazada เรามีหมดเลยนะครับ ครบทุกช่องทางนะครับ พร้อมกับการให้คำปรึกษาในการพ่นนะครับ หรือว่าไม่เป็นเนี่ยมาที่ร้านได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะสอนพ่นแบบตัวต่อตัวเลยนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ